หนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกรอบหนึ่ง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะเอาเอาอธิษฐานก่อนให้อธิษฐานก่อน
เป่าแรง เป่าแรงให้ลูก
เพียง Happy birthday to you ตบมือแล้วตบมือเย้
อีกรอบจุดเทียนอีกรอบ
เทียนให้มันเป่าเร็วๆเทียนให้ลูกเป่า
อ้าว อ่า
อ่าลูกเป่านะ
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะเป่าเทียน เป่าเลยเป่าเลย อีกทีโอ้ย Happy birthday to you
ร้องจะกิน Happy Birthday ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว กินได้ยัง กินได้ยัง กินเค้กได้ยัง
กินได้ยัง กินได้ยัง กินได้ยัง
ใช่
อ้าวให้คุณแม่
อ่า
ให้คุณแม่ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเทียนออกก่อน เอาเทียนออกก่อน
เอาเทียนออกก่อนค่ะลูกนี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า
เดี๋ยวจัดกันนะ
จ้าเดี๋ยวรอคุณแม่ก่อนนะคะ
เทียนออกก่อนนะคะ มันละลายหมดแล้วค่ะ เอาช้อนมาตักอันนี้ดิช้อนมาตักขี้เทียนออกสิคะ มันกินไม่ได้นะคะ
ไม่ดีเลย
จ้าจ้าจ้า
เอากระดาษทิชชู่ให้หนูหน่อยดิ
<laughs> มันจะพร้อมกันละ
เอากระดาษทิชชู่ให้หนูหน่อยดิ
เบล
คอยก่อน
ป๊าป๊าป๊าก็จับตัดที่จับ
อ่าอ่าป้าตัดให้
โอ้โหทิ่มตาหนู
อ่าอ่าตัดตัดตัด
ให้เขาตัดเลยเดี๋ยวเออตัดเลย
เออตัดเอโอ้โหเก่งมากอะลูกสาวป้าป้าเนี่ย
อ่าตัดตัดตัด
อ่ะตัด เอโอเค อ่ะอ่ะ
ตัดอีกฝั่งหนึ่งตัดอีกฝั่งหนึ่งตัดอีกฝั่งหนึ่งอ้าวจับมือป๊าป๊าที่ป๊าป๊าจับมือตัดสิลูกให้ป๊าป๊าจับมือตัด มันใหญ่เกิ
เอน
พอแล้วมั้ง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ก่อนพอก่อน พอก่อนพอก่อน
เอาไปกินตอนเช้ามั้ง เอ๊ตัดเฉียงแล้วโอเค
พอพอ
เยี่ยมมากมา
พอแล้ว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 
อร่อยมาก
มามาเดี๋ยวแม่เอาตัดจานให้เดี๋ยวแม่เอาจาน